I put Binky in my mouth and rest my little head. I fall right to sleep.
มีการมีการปิดฝาแล้วกดด้วยนะมึง
เล็งๆตรงๆก่อนสิเฮ้ย
เออ มีความพยายามมาก จะปิดฝานมให้ได้ ปิดไม่ได้ก็งอแง อ่ะปิดเสร็จก็ดันเห็นนะ เก่งนะ อ่ะเก่ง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 เริ่มแล้วลูกเริ่มแล้วอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ปิดใหม่ลูกปิดใหม่เออกินแม่งดีกว่า ปิดไม่ได้กินแม่งดีกว่า เอาใหม่ใหม่ลูกเอาใหม่ ปิดใหม่เออเก่งเก่งเก่งแค่นี้ก็เก่งแล้วลูกอ่ะปิดใหม่ครับปิดใหม่ ปิดใหม่ครับ ปิดใหม่เดี๋ยวก็ได้ ปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ลูกเก่งมากเก่ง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 อ่ะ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 ปิดละอ่ะอ่ะได้ละ เครียดครับปิดฝานมไม่ได้เครียดมากเลย โอ้ไม่ปิดดีกว่านอนอ่ะนอนก็นอนลูกไม่ต้องปิดมันละอ่ะมัมมัมเลยลูกมัมมัม ต้องปิดมันแล้วลูก มัมเลยมัมมัม เออนั่นแหละนอนมัมนอนต้องปิดมันหรอกเออเออเออเก่งครับเก่งครับ